กลับมาเจอกันอีกรอบนึงนะฮะหลังจากที่อัปเดตไปเมื่อช่วงบ่ายนะครับกลับมาอีกรอบนึงตอนนี้ผมก็ยังเปิดอยู่เรื่อยๆนะฮะด้านหลังตรงนี้ ช่วงบ่ายได้ไปทำอีเวนต์มารอบนึงนะฮะอีเวนต์ rainbow แต่ว่าเปิดไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าจากตู้ตรงนี้ผมเปิดได้ตัวหนึ่งตัวเดิมเลยแล้วก็เป็น golden เหมือนเดิมด้วยนะฮะเจ้าแมวตู้นี้อย่าลืมนะฮะช่วงนี้ล็อกเอาไว้ก่อนดีที่สุดนะครับเพราะว่าเหมือนจะมี hack หรือว่าเป็นสคริปต์ระบาดนะครับในการเอาสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปตั้งขายในตู้เองโดยที่เราไม่ได้กดนะฮะตั้งขายราคาถูกแล้วเขาก็ซื้อเองเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงนะแต่ว่ามีคนบอกเราก็ป้องกันไว้ก่อนแล้วกัน ล็อกเอาไว้ก่อนแต่ไม่รู้ว่ามันช่วยได้หรือเปล่านะล็อกเอาไว้ดีที่สุดได้มา2ตัวนะฮะ ฮิวช์เลปชอนใช่ไหมชื่ออะไรนะ เลปชอนนะครับ2ตัว golden ตอนแรกก็คิดอยู่นะวันนี้ว่าจะเอาไปประมูลเลยเพราะว่าเดี๋ยวราคามันตกนะฮะก็โชคดีได้ไปอีกตัวหนึ่งก็เก็บเอาไว้ตัวหนึ่งเอาไปประมูลตัวหนึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ ไม่มีบอก หรือว่ายังไม่มีการส่งขึ้นประมูล มี skill Tech Coin 5กับทีมเวิร์กเมื่อตอนบ่าย 3,000 ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มนะฮะ 5,000 เพิ่มขึ้นมาอีก 2,000 วันเดียวไม่ถึงหมื่นแต่ก็เยอะนะ 5,000 6,000 จะครบ 1 วันแล้ว เราไปตลาดกันดีกว่าไป ประมูลเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีนะเพราะว่าค่าธรรมเนียมค่อนข้างแพงนะครับ ขายขาดทุนแล้วแล้วก็ประมูลอีกขาดทุนเข้าไปอีกแต่ว่าเพื่อความมันในการประมูล เราจะส่งขึ้นไปประมูลไม่ขายที่ตู้ มี Titanic ไหม มี Hubert อยู่ตัวหนึ่ง ไปไหนละนี่ แต่เพื่อนไม่ได้วางที่ตู้ใช่ไหม ถ้าวางที่ตู้ 3.2 trillion เราซื้อเลย เอ๊ะเพื่อนวิ่งตามเราใช่ไหมว่าไงเพื่อน เจ้าของ Titanic ว่าไงจะขายเหรอตัวนี้ แล้วมีอยู่แค่ 3.2 trillion ไม่น่าจะซื้อมั้งไม่น่าจะขายมั้ง 3.2 อ่ะลองดู ว่ายังไง 3.2 แล้วก็ เอาตู้สัตว์เลี้ยงด้วย egg exclusive egg นะ10 อัน ซื้อแป๊บหนึ่ง พูดจริง 10 อันมันก็100 billion นะฮะ ก็กลายเป็น 3.3 trillion จริงๆก็ ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 แพ็คนะฮะแล้วก็ 3.2 trillion โอเค พูดจริง <laughs> พูดจริงเอ้านี่อ่ะขอบคุณมากนะครับยืดเส้นยืดสายให้ดูทีหนึ่ง <laughs> โอเค อ่าฮะนี่มันสูงเหลือเกิน หน้าผากนายกว้างมาก Hubert พอเรานั่งบนนายแล้วมันเป็นเพราะนายใช่ไหมนั่งบนนายแล้วทำไมรู้สึกกว้างอย่างนี้ Hubert ตาอยู่ตรงนี้แต่หูอยู่ข้างบน หน้าผากกว้างมากไปทำกำแพงบ้านได้เลยนะสูงขนาดนี้ โอเค ไปเราไปตลาดกัน เก็บ Hubert ไว้ก่อน คลิปนี้เรามาเพื่อ ส่งเจ้าตัวใหม่ ขึ้นไปประมูล โอ้โห gem แบบ <laughs> gem นี้โล่งเลยนะฮะ <laughs> gem นี้แบบโล่งมาก50 กว่า billion เอามีการประมูลอยู่เอานี่ไง เพื่อนเริ่ม 90 billion นี่ไงราคาก็มีอยู่นะฮะ 78 billion ถึง 95 billion มีค่าเฉลี่ยให้ดูครับ แล้วทำไมดูตรงนี้ไม่ได้อะ ตรงนี้ไม่เห็นขึ้นเลยเพิ่งจะมา เมื่อกี้ไม่มี ห้องนี้เหมือนคนจะไม่เยอะฮะ gem น่าจะน้อย ใช่ gem ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เปลี่ยนห้องดีไหม เปลี่ยนห้องดีไหม เปลี่ยนห้องดีกว่า เดี๋ยวหลายรอบนี้500 billion โอ้โห เย้ ดีใจฮิวเบิร์ตมาแล้ว เราขาด โอ้โห เจ้าแมวนี่งานหนักเลยนะ เจ้าแมวราคาสูงมาก5 trillion 6 trillion Hubert 3 trillion ยังพอซื้อได้แต่5 6 trillion มันเกือบเท่าตัวหนึ่งเลยอะ่ะ เราต้องเริ่มต้นเก็บใหม่อีกแล้วนะฮะ เก็บ gem กันใหม่ โอ้โห งานหนักงานหนัก มีตัวใหม่แล้วก็มีในแพ็คนี้ที่เรายังไม่ได้ แพ็คนี้ไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่า ชีวิตนี้ เอาฮิวเบิร์ตอีกแล้ว นี่ไงโดมินัส โดมินัสเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ เราไม่มีตังค์อยู่ดี เจ้าแมวอีเวนต์เซนต์แพทริกนะฮะ เจ้าเลเปชอนนะครับ ราคาอยู่ที่ อ้าว ราคาขึ้นแฮะ 85 ถึง 105 billion ฮะ ราคาล่าสุดขึ้นเมื่อกี้70กว่าเองไม่ใช่เหรอ ราคาขึ้นไปแล้วครับ แต่ว่าถ้าหลังจากวันนี้ไปราคาน่าจะลงเรื่อยๆนะฮะ ได้มาก็รีบเอามาขาย เอามาประมูล แล้วแต่เลยนะฮะ ประมูลนี่ขาดทุนแน่นอน แต่ว่าได้ความมันนะครับ 1 gem เจ้าแมวอีเวนต์ golden ด้วยนะ 1 gem มาแล้วฮะ 30 billion 30.9 billion โอ้40 billion ฮะ ยังไงต่อ 41.2 billion ราคาประมูลเมื่อกี้ 80 billion นะครับ 45 43 45 นะฮะ ตามมาติดๆ 46.4 ครับ มาทีละนิดทีละนิด จะไปถึงเท่าไหร่ 50 billion มาแล้ว 51.5 ขึ้นมานิดนึง 51.5 54 นะครับ แย่งกัน แต่ตอนนี้คือไม่ถึง 70 แน่เลย ไม่น่าจะถึง 54 billion จะหยุดแค่นี้ไหมหยุดแค่นี้ไหมโอ้โหเฮ้ยยังมาอยู่ 56 billion โอ้โห56 billion ฮะ 56 billion 56 billion ได้ไปครับ โดนหักเหลือ 53.2 หักไปเท่าไหร่นะ 3 billion ฮะ โอเค โอ้ ของเพื่อน 150 billion อันนี้คือ อ๋อ มังกร โอ้ ตังค์ไม่พอครับ <laughs> เตรียมหมดแล้ว เจ้ามังกร มังกรคือตู้ที่มากับ rainbow นะฮะ อีเวนต์ rainbow Giant Rainbow ทุก 4 ชั่วโมง คือมันเปิดยากอยู่แล้ว แล้วก็ต้องรอจังหวะที่มีอีเวนต์มาด้วยนะฮะ มันก็เลยยากขึ้นไปอีก แต่เขาก็มีทางเลือกให้ไง มีอีก 2 ตัวนะฮะ ยูนิคอร์นกับเจ้าแมวเมื่อกี้ อัปเดตรอบนี้มานะฮะ มีอีเวนต์คูณ 2 มาให้ด้วยนะครับ คูณ 2 luck event นะฮะ เรามาลองเปิดดูหน่อย สักแพ็คหนึ่ง อีเวนต์นำโชค ไปเปิดตรงนี้ดีกว่า เปิดในโซนอีเวนต์ดีกว่า คลิกเลยคลิกเลยตัวใหญ่ไททานิก ไม่มาโอ้ rainbow ถ้าได้ไททานิกมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งในแพ็คนี้นี่คือแบบวันนี้ดวง เขาเรียกว่าดวงแบบสมบูรณ์แบบเลยนะฮะเปิดได้อีกตัวหนึ่ง มันจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากๆแต่จะได้ไหมจะได้ไหม โอ้โหตึบตึบตึบ3 อัน ไก่หนึ่งอันสุดท้าย มาไหมตัวใหญ่ไททานิก โอ้โห โล่งเลย แล้วก็สุดท้ายอีกหนึ่ง ไม่น่าจะมามั้ง Rainbow อีกแล้วโอ้โห Inferno rainbow ด้วยนะฮะ ลืมไปก่อนไป3ตัว ไททานิกมาส่งนะฮะส่งเข้านอนกันหน่อย นี่3ตัว นี่ไททานิก แก๊งไททานิกของเรานะฮะ3ตัว เหลืออีก2ตัวที่ยังไม่มี ไม่ใช่2ตัวสิ มีเจ้าบอลลูนด้วยมีบอลลูนมีฮิปโปเมลอนด้วยนะฮะที่เขาขายเป็นตุ๊กตารอบล่าสุด ขายแบบ limited ด้วยนะฮะจำกัดจริงๆก็ limited ตลอดนะเพราะว่ามีจำกัดตลอดซื้อไม่ทันอยู่แล้ว แต่เจ้า Hubert นี่หน้าผากสูงมากเลยเนี่ย หน้าผากนายกว้างมาก <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะหลับฝันดีนะครับ